ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก นางชื่อเจียงหลี จองหองเกินไปแล้วใช่ไหม ใบหน้าของนายน้อยโหมจนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำและแสงสีทองที่อยู่ด้านหลังเขาก็ยิ่งร้อนระอุ มุมปากของลู่เสวียนกระตุกพลางแอบยกนิ้วโป้งให้แก่เจียงหลีสาวน้อยคนนี้มีความสามารถพิเศษที่ทำให้คนเกลียดโดยมิต้องชดใช้เสียจริงๆนายน้อยหงสั่งสอนนางให้หนักเลย ใช่สาวน้อยผู้นี้ไม่เห็นพวกเราอยู่ในสายตาต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบ นายน้อยงอดทนสอนนางสักหน่อยว่าควรทำตัวเยี่ยงไร ฝูงชนต่างกระหน่ำโจมตี ลู่เสวียนกลับหันหน้าแล้วตะโกนใส่พวกเขาอย่างดุเดือดหุบปากซะใครตะโกนอีกเจอกันบนสังเวียนข้าพร้อมน้อมต่อสู้ด้วยความเคารพ เฮอมีคนจองหองเพิ่มอีกคนแล้ว มีคนพูดจาหยอกเย้า แต่ทว่าคนส่วนใหญ่สงบลงถึงขั้นมีบางคนเริ่มกระซิบข้างหูเพื่อบอกสถานะของลู่เสวียนให้แก่พวกพ้องทราบ อัจฉริยะแห่งตระกูลลู่บุตรชายคนเล็กของจวนลู่อ๋องมิใช่ว่าใครก็สามารถแตะต้องได้ ทันใดนั้นการแสดงออกของหลายคนก็น่าเกลียดพอๆกับอาการท้องผูก พวกเขาหยุดพูดทันทีเพียงมองไปที่บุคคลทั้งสองบนสังเวียนเท่านั้นดวงตาของพวกเขากลับเผยภาพของความคาดหวังที่เจียงหลีจะถูกสั่งสอน นางเด็กบ้าเจ้าจะจองหองเกินไปแล้ววันนี้ข้าจะจัดการโอ้ยยอย ตูม ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังลั่นจากบนสังเวียน เกิดอะไรขึ้นหรือ ผู้คนที่อยู่ใต้สังเวียนต่างงวยซึ่งเห็นได้ชัดว่าเสียงกรีดร้องมิได้มาจากปากของเจียงหลี พอพลังวิญญาณบนสังเวียนสูญสลายไปหมดแล้วฝูงชนก็พบว่านายน้อยหงเดิมทีที่มีคำสาบานเต็มไปด้วยน้ำใสใจจริงน่าเชื่อถือบัดนี้กลับนอนจมลงกับพื้นอย่างไม่รู้สึกตัว พวกเขารู้สึกว่าสาวน้อยตัวเล็กคนนี้เดิมทีควรได้รับการสั่งสอนบัดนี้กลับยืนนิ่งอยู่กับที่พร้อมกับตบมือราวกับว่าปัดฝุ่นก็ไม่ปาน แน่นอนว่าเสียงตบมือดังเพี้ยๆนั้นกลับทำให้ทุกคนรู้สึกแสบแก้วหูเป็นพิเศษราวกับว่าเสียงนั้นตกไปที่แก้มของพวกเขาเอง บอกแล้วว่าถ้าเจ้าให้ข้านมือก่อนเจ้าก็ไม่มีโอกาสออกอาวุธแล้วคำพูดที่คมชัดและสงบนิ่งเช่นนี้พูดออกมาจากปากของหญิงสาวที่สวมชุดดำบนสังเวียนทำให้ผู้คนที่อยู่ด้านล่างถึงกับนิ่งอึ้งไปตามๆกันและค่อยๆถอยหลังหนึ่งก้าว หลียาโถยอดเยี่ยมมากลู่เสวียนตื่นเต้นยิ่งกว่าเจียงหลีเองเสียอีก เจียงหลียิ้มให้แก่เขาและชี้นิ้วไปที่สุนัขรับใช้สองตัวที่กำลังจะวิ่งหนีออกไปพวกเจ้าทั้งสองก็เป็นเด็กใหม่ของสถาบันไปหยวนด้วยล่ะสิ คนทั้งสองที่ถูกเจาะจงชื่อหลังของพวกเขาก็เย็นเยือกอย่างพร้อมเพรียงกันและต่างสบตากันโดยแววตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่น แน่นอนว่าพวกเขาเป็นเด็กใหม่ของสถาบันไปหยวนและมิได้เก่งเท่านายน้อยหงถึงได้พึ่งพาเขาแต่บัดนี้แม้แต่นายน้อยหงยังพ่ายแพ้ต่อสาวน้อยผู้นี้อย่างราบคาบพวกเขาทั้งสองจะสู้ไหวได้อย่างไรเล่าณสถาบันไปหยวนไม่อนุญาตให้พาผู้ติดตามเข้ามาด้วยต้องเป็นลูกศิษย์เท่านั้นถึงจะได้รับการอนุญาตพวกเขาทั้งสองคงเป็นเด็กใหม่อย่างแน่นอนลู่เสวียนและดูมีความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น เจียงหลีพยักหน้าพวกเจ้าสองคนขึ้นมาบนสังเวียนเร็ว ประโยคง่ายๆเพียงเท่านี้กลับยากที่จะต้านทานยิ่งนักสุนัขรับใช้ทั้งสองตัวอยากวิ่งหนีแต่ทำได้เพียงยอมทำตามคำพูดของเจียงหลีภายใต้สายตาทุกคู่ที่จ้องมองมา ทั้งสองก้าวขึ้นสังเวียนอย่างขี้ขลาดเพียงท่ายืนก็แพ้อย่างราบคาบแล้ว เจียงหลียกคางขึ้นแล้วกล่าวว่าอย่าหาว่าข้ารังแกพวกเจ้าออกอาวุธมาพร้อมๆกันได้เลย เชี่ยไรเนี่ย ผู้คนที่อยู่ด้านล่างต่างมองไปที่หญิงสาวบนสังเวียนด้วยความตกใจและคอรหาในใจว่าจะหยิ่งผยองและไม่ไว้หน้ากันเช่นนี้เลยหรือ สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ทุกคนต่างระบุสมรรถนะให้แก่เจียงหลีไว้เสร็จสรรพแล้วซึ่งแทบจะเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ส่วนสองคนนั่นบนสังเวียนพอได้ยินคำพูดเหล่านี้ราวกับว่าถูกหยามเกียรติดูหมิ่นศักดิ์ศรีอย่างรุนแรงดวงตาของพวกเขามองไปที่เจียงหลีด้วยความโกรธ นางตัวดีอย่ามาจองหองให้มันมากเกินไป พวกเราเข้าไปพร้อมกัน พวกเขาทั้งสองส่งเสียงให้กำลังใจตัวเองขณะเดียวกันก็จัดกระบวนท่าแล้วพุ่งเข้าหาเจียงหลี แน่นอนว่าเจียงหลีกลับยืนนิ่งมือทั้งสองข้างกำหมัดแน่นและปล่อยออกไปทันที ตูมตูม ลมจากกำปั้นดุจไฟฟ้าหมัดแข็งแกร่งดุจเสือร้าย หกหมัดหนักลู่เสวียนที่อยู่ด้านล่างตะโกนด้วยเสียงทุ้มต่ำโอ้ยยอย โอ้ยยอย นางออกหมัดหนักหกได้อย่างราบรื่นจนทะลุการป้องกันของพวกเขาทั้งสองได้อย่างง่ายดายและพุ่งกระแทกไปที่หน้าอกของพวกเขาโดยตรงทำให้เสื้อเกราะแตกกระจายพวกเขาต่างกรีดร้องและลอยออกจากสังเวียนในคราเดียวกัน เชิงหมัดช่างทรงพลังยิ่งนัก พลังมหาศาลยิ่งนัก บรรยากาศด้านล่างสังเวียนเงียบสงัดทุกคนต่างตกตะลึงไปกันหมด หญิงสาวที่แลดูสูบผอมภายในร่างกายราวกับขังสัตว์ดูร้ายเอาไว้ทำให้ผู้คนมิบังอาจดูหมิ่นต่อไปได้ เพราะมีตัวอย่างปรากฏอยู่เบื้องหน้าถึงสามคนใครจะกล้าดีขึ้นสังเวียนให้ตัวเองต้องเจ็บตัวเล่า เอาชนะคู่ต่อสู้เพียงท่าเดียว จุดจบช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับสิ่งที่พวกเขาจินตนาการเอาไว้ เมื่อทุกคนปรารถนาที่จะเดินจากไปอย่างเงียบๆพวกเขากลับก็ได้ยินหญิงสาวที่อยู่บนสังเวียนพูดอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดใจยิ่งนัก ได้เพียงสามสิบคะแนนเท่านั้นยังห่างจากสิบอันดับแรกอยู่มาก จู่ๆทุกคนต่างรู้สึกตึงหนังศีรษะ คำพูดหยิ่งผยองของหญิงสาวผู้นี้ผุดขึ้นในใจอีกครั้งนางต้องการเหยียบยอดอัจฉริยะไต่ขึ้นระดับสูงแม้แต่เหล่าบรรดาอัจฉริยะยังอยู่นอกสายตานางเลยนับประสาอะไรกับคนอย่างพวกเขา ทันใดนั้นพวกเขาต่างกลัวว่าจะกลายเป็นเป้าของเจียงหลี แต่ว่าบัดนี้ลู่เสวียนกลับหัวเราะออกมาง่ายนิดเดียวเจ้าไปท้าประลองกับสิบอันดับแรกสิหากชนะก็คว้าคะแนนของพวกเขามาครอบครองได้เลย โฮโฮ ทูนหัวทั้งสอง ไม่สิคือสองหัวขโมยต่างหาก ผู้คนที่อยู่โดยรอบสลายตัวอย่างรวดเร็วเพราะกลัวว่าเจียงหลีจะชำระแค้นในภายหลัง อันที่จริงเจียงหลีมิได้ว่างพอที่จะจดจำใบหน้าของคนที่เยาะเย้ยนางได้หมดหรอกเป็นใครกันบ้าง นางก็ขี้เกียจใส่ใจแล้ว พอฟังคำพูดของลู่เสวียนเพียงเท่านี้นางครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่แล้วพยักหน้าว่านี่เป็นความคิดที่ดี หลังจากพูดจบนางก็กระโดดลงจากสังเวียนอย่างคล่องแคล่วและเดินไปที่ป้ายตารางคะแนนนางอยากดูรายละเอียดให้แน่ชัดว่าใครอยู่ในสิบอันดับแรกและตอนนี้ใครอยู่บนสังเวียนบ้าง แต่ทว่าก่อนที่นางจะเดินไปถึงเงาของใครบางคนก็ดึงดูดความสนใจของนางไว้ พอนางมองไปที่บุคคลนั้นเขาก็มองนางกลับเช่นกัน เจียงหลี อีกฝ่ายกัดฟันเรียกชื่อนาง เพลานี้ผู้คนที่ได้เห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของเจียงหลีต่างรู้แล้วว่าหญิงสาวที่ดุร้ายในชุดดำผู้นี้ชื่อว่าอะไร เจียงหลียักคิ้วแล้วมองไปที่ชายผู้นั้นด้วยรอยยิ้มโจเย่าจู่โลกนี้ช่างกลมเสียจริง ได้ยินคำพูดของนางเพียงเท่านี้สีหน้าของโจเย่าจู่ก็ดูแย่ลงทันทีและดูเหมือนว่าเขาจะจำเหตุการณ์ที่ตนถูกบีบให้ยอมรับความพ่ายแพ้ในอดีตที่ผ่านมา บัดนี้เจียงหลีมิใช่สาวน้อยที่จะปล่อยให้เขารังแกได้อีกต่อไป หลียาโถพวกเจ้าสองคนเคยบาดหมางกันหรือลู่เสวียนขยับเข้าไปใกล้เจียงหลีแล้วเอ่ยถามด้วยเสียงทุ้มต่ำสายตาที่มองไปทางโจเย่าจู่เต็มไปด้วยความเป็นศัตรู นางตอบลู่เสวียนไปพลางและเดินไปหาบุคคลนั้นไปพลางโดยไม่คำนึงถึงสีหน้าของคนอารมณ์ไม่ดีอย่างโจเย่าจู่เลยคนแจกคะแนนมากแล้ว ยุงจะตัวเล็กสักเพียงใดก็มีเลือดเนื้อเช่นเดียวกันสิบคะแนนก็คือคะแนน เจ้าเจ้าจะทำอะไรพอมองเห็นเจียงหลีเดินเข้ามาโจเย่าจู่ก็รีบถอยห่างด้วยความตกใจ แต่ทว่าเจียงหลีกลับคว้าชายกระโปรงแล้วลากเขาขึ้นไปบนสังเวียนที่ว่างเปล่าในบริเวณใกล้ๆท่ามกลางสายตาของสาธารณชนทั้งหลายขึ้นสังเวียนมาสู้กับมารดาเจ้าเถิด